สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นหัวข้อ เขา ดูเหมือนไม่ได้สนใจอะไรคุณแล้ว ดูเหมือนไม่ได้มีความรู้สึกอะไรให้กับคุณแล้ว ทำไมเขาถึงยังรั้งคุณเอาไว้อยู่นะคะ นะ เราจะมาเช็คพลังงานนะคะของคุณกันดูก่อนนะ ว่าพลังงานของคุณนะคะ ตรงกับไพ่ในวันนี้หรือเปล่า แล้วต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงยังรั้งคุณเอาไว้อยู่ ในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ขอดูไพ่นะคะ Two of Cups Ace of Cups แล้วก็ Eight of Cups นะ ตัวคุณเองจริงๆแล้วมันมองว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกกับเขา ยัง ยัง ยังมีความรัก ให้กับเขามากนะ ยังมีความรู้สึกผูกพัน ยังมีความรู้สึกว่า เรากับเขาอ่ะ มันจะเริ่มต้นได้ใหม่ กันได้แบบเหมือนแบบ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ คุณก็พร้อม หรือคุณก็ต้องการที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อเขา อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขา อะไรแบบเนี้ย นะ ถึงแม้บางครั้งอ่ะ โมเมนต์ของคุณน่ะ บางช่วงเวลาของคุณคือ ไม่อยากยุ่งกับเขาอีกแล้วอ่ะ อยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากที่จะทำอะไรกับคนคนนี้อีกแล้วนะ คือพอแล้วเหนื่อยแล้ว ฉันอยากจะเดินทางของฉันเองแล้ว แต่มันก็ยังมีความรู้สึกผูกพัน มันยังมีความรู้สึกที่ยังเอ่อล้น ที่ยังมีอะไรที่แบบ มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณ หลุดจากตรงนี้ได้เหมือนกัน นะ ดูเหมือนคุณแบบ คุณรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาแล้ว ชีวิตคุณจะเป็นยังไงต่อไป อะไรประมาณนี้ คุณถึงทนที่จะอยู่กับเขา ถึงแม้ว่าในใจบางครั้งก็รู้สึกว่า เราควรเดินออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว แต่เหมือนคุณยังทำใจไม่ได้ หรือยังทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ ที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์กับคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ นะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่า แล้วคนคนนี้ที่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกรัก ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแล้วเนี่ย แล้วทำไมเขาถึงยัง อยากที่จะรั้งคุณเอาไว้อยู่นะ ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ The Temperance นะคะ Seven of Pentacles Five of Swords คือคนคนนี้เหมือนเป็นมองว่าเขาก็แบบมองสถานการณ์นี้ความสัมพันธ์นี้กับคุณแบบไปเรื่อยๆอ่ะ เหมือนแบบว่าอยู่ได้ก็อยู่ อยู่กันไปแบบนี้แหละ มีเรื่องทะเลาะกันบ้าง มีเรื่องไม่สบายใจกันบ้าง เขาก็ยังอยากมีคุณเอาไว้อยู่ใกล้ๆกับเขา เขาก็ยังอยากที่จะแบบ เออ ดูๆกันไปแหละนะ เออ ถึงจะไม่ ถึงจะบางครั้ง มีปากเสียง มีเรื่องราว มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็น เป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรก็ตาม แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามีคุณเอาไว้ เขาก็ยังรู้สึกสบายใจ ยังไม่อยากที่จะทิ้งคุณ ยังหวงแหน ยังรู้สึกดีนะคะ กับการที่มีคุณอยู่ตรงนั้นนะ คือเขาก็ยังเห็นคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขานะคะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งคุณเองไม่ใช่สิ เขาเองอาจจะรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร หรือคนคนนี้อาจจะมี option อื่นๆเข้ามาในชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ คุณก็อาจจะเป็น option หนึ่งของเขานะคะ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะ ตัวเขาเหมือนจะแบบที่รั้งคุณไว้ เพราะเขายังไม่รู้ว่าเขาจะต้องการอะไร เขาไม่รู้ว่าจบกับคุณไปแล้วเนี่ย เขาจะไปเจออะไรนะคะ เขาจะไปเจอใครที่ทำให้เขารู้สึกดี เหมือนที่คุณทำให้เขาหรือเปล่า เขาเลยยังรั้งคุณเอาไว้อยู่นะ เออ เหมือนเขาแบบยังไม่อยากที่จะแบบให้คุณไปไหนนะคะ ถึงแม้บางครั้งเขาจะทำตัวแบบลับๆล่อๆ มีความ มีความลับกับคุณ ทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะ แต่เขาก็ยังอยากที่จะเข้าหาคุณ ยังอยากมีคุณไว้เพียงแค่เขาอะ เป็นว่าคนคนนี้คือเขายังตัดสินใจไม่ได้จริงๆค่ะนะ สรุปแล้วเนี่ยเขายังรั้งคุณเอาไว้ในตอนนี้ ยังอยากที่มีคุณเอาไว้ เพราะเขายัง ยังไม่รู้อะว่าตัวเองต้องการอะไรนะ ต้องการคนแบบไหนในชีวิตเขา ชีวิตเขาต้องการอะไรกันแน่นะ เออ ในตอนนี้เขาถึงยังกักกัก ถึงยังรั้งคุณเอาไว้กับเขาอยู่ในตอนนี้นะ ขอบคุณนะคะที่ตามชมกัน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ